แม่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เต้ยจะมา
ไม่รู้ค่ะ
อ้าว วันนี้ดูมีรอยยิ้มสดใสนะ
เพิ่งกินข้าวอิ่ม
เพิ่งกินข้าวอิ่มก็เลยสดใส เป็นไงบ้าง เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับมันปวดขา
โอ้โหเหรอ คิดว่าวันนี้เต้ยมาทำไมเนี่ย
<laughs> มาบอกข่าวดีป่ะคะ
มาบอกข่าวดีเหรอ
บอกว่าจะ นอนนึก แม่นอนนึกว่า นะปาฏิหาริย์มีจริงเนาะว่าไงขอให้แม่ได้พบลูกเลยว่าไงเนาะ
หรอ
อืม
ถ้าวันนี้ได้เจอลูกชายมาบอกข่าวดีนี่จะได้เป็นปาฏิหาริย์ของตัวเองบ้าง
ค่ะ น่าจะใช่เนาะ
เนาะ
อ่า
แล้วถ้าลูกชายยืนอยู่ตรงหน้านี่จะทำไงกับเขาอะ
อืม เออ ก็คือว่า จะกอด
จะกอดลูก
อือฮึ ไม่ได้กอดไม่ได้อยู่ในอ้อมอกแม่มานานแล้วเงี้ย
อืม
อืม
นั่นแหละ นั่นก็คือเหตุผลที่เต้ยมาวันนี้
อ๋อ
งั้นแสดงว่าวันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ของแม่แล้วนะสิ
เหรอ
ใช่ไหม
เออ
ได้เจอลูกชายแม่แล้วนะ
เหรอ
ใช่
หล่อไหม
หล่อ
เออ
เป็นพลทหารอยู่ตอนเนี้ย
เหรอโอ้ย
ใช่ ดีใจไหม
ดีใจเก่งจังเลย
<laughs>
เก่งมาก
ดีใจด้วย ดีใจด้วย ดีใจด้วย
จ้า
เนาะ
จ้าจ้า
โอเค แล้ววันเนี้ยเขาก็นั่งรถมากับเต้ยแล้วด้วย
จ้า
มาหาคุณแม่ เนาะ
อืมจ้า
พร้อมเจอลูกชายไหม
พร้อมค่ะ
ในรอบกี่ปี
ในรอบ18 ปีมั้งจ้ะ
8 ปี ไม่รู้ว่า
จ้ะ
อดีตจะเป็นยังไงเนาะ
จ้ะ
ช่างมันเถอะ
จ้ะ
เนาะ วันนี้นาทีสำคัญที่สุดก็คือ ลูกได้อยู่ต่อหน้าแม่ และแม่ได้อยู่ต่อหน้าลูกเนาะ
อืมจ้ะ
ครับผม
ใจเต้นตุบๆจ้ะใจเต้นตุบๆเลย
ใจเต้นตุบๆเลย หายใจเข้าลึกๆนะ จะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
จ้ะจ้ะไม่เป็นไร อืม
หายใจเข้าลึกๆก่อน
จ้ะ
พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
งั้นเดี๋ยวเต้ยไปพาลูกชายมาหา
อืมจ้ะ
โอเคไหมครับ
จ้ะ แม่จะอยู่ได้ไม่นาน กอดให้ชื่นใจ
จะกอดให้ชื่นใจ
ใช่ คิดถึงกลัวแบบ เขา รับเราไม่ได้
รับเราไม่ได้ตรงไหนอะ
ก็รู้จักกันมานานเงี้ย
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า